กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้ก็มาเล่นเกม Fishing War กันนะครับ ของค่ายสเปซนะกับทุน ห้าร้อย point นะครับ วันนี้เราก็มาเล่นกันที่ห้อง อ่า Expert ละกันนะครับ เราเข้ามาที่ห้อง Expert นะครับผมเดี๋ยวเราปรับปืนห้า point กันก่อนเลยละกันนะครับ ยิงกันที่ห้า point ก่อนนะครับ Thunder Hammer ครับมา
เจ้าคู่ควร
ได้ Thunder Hammer นะ เดี๋ยวรอมันทุบก่อนปึ๊บ
สายฟ้าจงลงมา
ไม่เยอะนะแค่อย่างนี้ ร้อยห้าสิบ point ครับผมก็ได้อยู่ เราไปกันต่อนะครับ ทุบไปทุบไป ปรับปืนขนาดนี้จะหมดก็ไม่แปลก ปืนห้ามันชักช้านะครับแพ็กเกจมาใบนี้เลยละกันโอ้โหพันสี่ครับเยอะสุดด้วย อ่าถือว่าคุ้มนะครับได้มาพันสี่นะครับผม เรามีทุนไปต่อแล้วครับ เบ็ดละห้ามันมันชักช้าเราไม่ได้ดั่งใจนะครับต้องอย่างนี้เลยนี่เจ็ดร้อยแปดสิบ point ครับผม
ยอดไปเลยไม่นะ
ต้องวัดอย่างนี้ต้องวัดอย่างนี้
โอ้ไม่นะ
ไปครับผม ไป
โอ้ไม่นะ
ไป ได้อยู่ Thunder Hammer ยังไงต้องยิงสลับนะครับอย่าแช่นะ แช่เดี๋ยวหน้าติดนะบอกไว้ก่อน
ยอดไป
เจ้า
มา Thunder Hammer
เลย
คู่ควร
ครับผม bet ละยี่สิบ point นะครับ รอดูนะว่าจะหวดเท่าไหร่ ตอกนี้เท่าไหร่
สายฟ้าจงลงมา
พันสี่ครับผมมันต้องอย่างนั้น อ่าแล้วสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ตอนนี้เราก็ยังไปกันต่อนะครับ Thunder Hammer มาด้วย
เจ้าคู่ควร
อย่างนี้แจ๋วแน่ดอกเนี้ย รอเลยทุบปึ๊บเอ้ยเยอะอยู่
สายฟ้าจงลงมา
พันแปดครับ มันต้องอย่างนั้นครับ ดีกว่ารอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วพันสี่รอบนี้พันแปดนะครับผม
โอ้ไม่นะ
ขอของดีๆอีกทีนะครับ
หยุด
จะพอแล้วนะครับผม
ด้วยพลังแห่งอซัว
มาไฟสตอมครับไม่ยอมเข้านะ
โชคดีเข้าเป้า
เอาสี่ร้อยสี่สิบครับผม ป่าปักเป้า
โอ้ไม่นะ
ก็พอได้อยู่นะเนี่ยเอาจริง
หยุดนะ
มันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มแล้วนะครับก็ทุนห้าร้อยเนาะจากเบ็ดห้าเราขยับขึ้นมาโดดมายี่สิบอย่างนี้ อ่ะเหลือเศษอยู่แปดนัดครับเดี๋ยวตอดเล่นแล้วกันครับอ้าวหกร้อยยี่สิบมาเฉย อ่ะไปดิยิงเศษดิโอเคครับผม พอกันเลยละกันนะครับวันนี้เราก็จบกันมาที่กำไร สี่พันสองร้อย นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผม
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น
สวัสดีครับ
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ